คลิปนี้เป็นเพียงแค่หนึ่งแนวทางเท่านั้น สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตำรากอลิล่าอยู่กับเกม Genshin Impact และพินิกคนนี้คนเดิมเช่นเคยสำหรับคลิปนี้นั้นเราจะเอาคลิปเก่านะกลับมาทำใหม่ โดยตัดเนื้อหาบางส่วนออกไปเพิ่มเติมเนื้อหาใหม่ๆเข้ามา อัปเดตล่าสุดหลังวันหวยออกงวดแรกเดือนกรกฎาคม 2567 ครับ ไม่เป็นการรอช้าขอตัดเข้าโฆษณาสัก1นาทีกว่าๆแล้วเราไปรับชมเนื้อหาของคลิปกันเลยครับ
ทำไมเราต้องเติม Richman Shop เพราะเขาเติมง่ายสามารถเติมผ่านเว็บได้แม้เราจะใช้แค่มือถือ อันดับแรกเข้าไปที่เว็บไซต์ Richman Shop เลื่อนลงมาเจอแล้วเกม Genshin กดเข้าไปเราจะมาปรากฏอยู่ที่หน้านี้ เริ่มต้นการเติมด้วยการเข้าสู่ระบบเลือกช่องทางที่สะดวกแล้วก็เข้าสู่หน้าเติมเงินกันเลยครับ คราวนี้เราจะมากรอก UID แล้วก็เลือกเซิร์ฟเวอร์เลือกวิธีการชำระเงิน ตรงจุดนี้เราสามารถเลือกได้หลายช่องทางแม้กระทั่งการผ่อนชำระก็สามารถเลือกได้ครับ ถัดมาคือเลือกแพ็กเกจที่สนใจ แล้วคุณสังเกตเห็นหรือเปล่าครับว่าแพ็กเกจที่เราเลือกมันจะมีการระบุ coin เอาไว้ นั่นคือ Richman Coin ยิ่งแพ็กเกจไหนจัดโปรโมชั่น coin ที่ได้ก็จะได้มากยิ่งขึ้น แล้ว Richman Coin เอาไว้ใช้ทำไม เอาไว้ใช้แทนส่วนลดในการเติมครั้งถัดไปครับ เลื่อนลงมากดดำเนินการต่อเข้าสู่หน้าเงื่อนไขการใช้บริการ ตรงจุดนี้เป็นการระบุเงื่อนไขของร้านไว้ว่าเรายอมรับได้หรือไม่ เลื่อนลงมาผมติ๊กตกลงทั้งสองช่อง เช็ครายละเอียดว่าถูกต้องครบถ้วนแล้วหรือยัง ถ้าถูกต้องแล้วก็กดดำเนินการต่อได้เลยครับ ทีนี้ก็จะเหลือขั้นตอนการจ่ายเงินกรณีโอนผ่านธนาคาร ก็เข้าแอปธนาคารแล้วเอา QR code นี้ไปสแกนนะครับ คราวนี้ก็รอสักแป๊บหนึ่งเข้าเกมไป ปรากฏว่าทางร้าน Richman Shop ได้เติมให้ผมเรียบร้อยแล้วครับ บริการไวปลอดภัยเพราะใช้แค่ UID จะเติมเยอะก็สามารถผ่อนชำระได้มี Richman Coin ให้เก็บสะสมใช้เป็นส่วนลดในการเติมครั้งต่อไป บริการคุ้มปลอดภัยขนาดนี้ผมเลยเลือกเติม Richman Shop ครับ
Mage สาวสายบูโนเอล ตัวละครสี่ดาว vision หินสังกัดภูมิภาคมอนสตาร์สำหรับน้องโนเอลนั้นทางช่องของเราได้ยกให้ตัวละครตัวนี้เป็นตัวละคร damage หินยุคเก่าที่เก่งที่สุด ถ้าเกิดใครอยากรู้ว่าเก่งที่สุดยังไง ผมพูดเอาไว้แล้วในคลิปนี้ คุณสามารถลองเข้าไปรับชมได้เลยนะครับ น้องโนเอลจุดเด่นของน้องคือความสามารถแบบ 3 in 1 damage ก็มีเปิดโล่ได้ฮิวได้ภายในหนึ่งตัวละคร ด้วยความสามารถที่ดูเหมือนครบรสขนาดนี้ แต่เอาเข้าจริงแล้วตัวละครตัวนี้พื้นฐานมันไม่ได้อูมามิขนาดนั้น skill ธาตุที่เป็นการใส่โล่ระยะเวลาคงอยู่บนสนามกับระยะเวลา cooldown มันไม่สมส่วนกัน ในด้านการฮิวนั้น ถ้าเกิดคุณมีน้องเพียงแค่ 40 คุณต้องวัดดวงเอาว่าจะฮิวติดหรือเปล่า และที่สำคัญตัวละครตัวนี้เน้นทำ damage ในสภาวะ skill ulti แต่กลับกลายเป็นว่า skill ธาตุของนางตัวของนางมันไม่สามารถสร้างอนุธาตุด้วยตัวนางเองได้ครับ อย่าเพิ่งตกใจไปนะครับ สิ่งที่ผมกล่าวมาเงื่อนไขหรือข้อเสียที่ผมกล่าวมานี้ มันเป็นอะไรที่เรา สามารถกลบมันได้ ถึงการกลบที่ว่านั้นมันอาจจะไม่มิดชิดไปบ้างในบางหัวข้อก็ตามครับ น้องโนเอลได้รับการพากย์เสียงภาษาญี่ปุ่นโดยคุณทาคาโอะคานอน นักพากย์เสียงชื่อดังฝากผลงานในวงการอนิเมะไว้มากมาย ยกตัวอย่างเช่น ไซคาวายุยจากเรื่องนักสืบตายแล้ว ตัวละครริกจากเรื่องผมโดนกลุ่มผู้กล้าขับไสเลยต้องไป slow life ที่ชายแดน และองค์หญิงพวงอาหุ่นน้องไอริสจากเรื่องโคโนซุมะภาค 3 ครับ ที่ยกตัวอย่างมานี้คือคุ้นหูคุ้นตาผมทุกตัวละคร
กลับมาเข้าเรื่องกันต่อน้องโนเอลในคลิปนี้เราจะนำเสนอเป็นตัวละคร damage หลัก ซึ่งจะเน้นยืนทำ damage บนสนามเป็นหลัก ในส่วนลักษณะการทำ damage นั้นผมขอแบ่งออกเป็น 2 สาย สายแรกคือสายเน้นชาร์จโจมตีทำ damage ได้ง่าย ไม่ต้องกดอะไรมันยุ่งยาก ยิ่งเรามีโนเอล C2 แล้วก็จะเป็นอะไรที่ดีมากๆ แต่ด้วยตัวคูณการชาร์จโจมตีมันน้อยกว่าการโจมตีปกติทำให้ปริมาณ damage ที่ออกมาเป็นตัวเลขต่อครั้ง อาจจะดูไม่มากเท่ากับการโจมตีแบบปกติครับ สายที่ 2 คือสายที่เน้นการโจมตีแบบปกติ ด้วยการที่ตัวคูณการโจมตีปกติมันมีมากกว่าตัวคูณการชาร์จโจมตีทำให้ปริมาณ damage ต่อครั้งมันมากกว่าแน่นอน แต่การโจมตีปกติของนางจังหวะที่ 4 มันค่อนข้างช้า เราเลยต้องทำการ cancel animation ครับ เมื่อเราทำการโจมตีปกติไป 1 ครั้ง 2 ครั้ง 3 ครั้ง ครั้งที่ 4 ให้เรากด dash หรือกดกระโดดเพื่อ cancel ลักษณะการโจมตีครั้งที่ 4 ไป แล้วไปเริ่มการโจมตี 1 2 3 ใหม่ทำแบบนี้ damage ต่อ 1 นาทีมันจะออกมาสูงกว่าการกดตีปกติแบบรัวๆครับ อย่างไรก็ตาม 2 สายที่ผมกล่าวมา มันก็เป็นเพียงแค่ลักษณะการโจมตีเราไม่ได้แบ่งสายอย่างชัดเจน แต่ถ้าเกิดในทีมของเรามีน้องยุนจินเมื่อไหร่แล้วก็เราอาจจะเรียกน้องโนเอลทีมนั้นว่าเป็นสายการโจมตีปกติ ก็อาจจะสามารถพูดได้อย่างเต็มปากเลยครับลำดับต่อไปเราจะมาพูดถึง skill ธาตุเมื่อน้องโนเอลกด skill ธาตุมันจะเป็นการเปิดโล่แล้วสร้างความเสียหายธาตุหินบริเวณที่โล่มันเกิดขึ้นหนึ่งครั้ง ในจังหวะนี้ถ้าเกิดเราไม่ยืนจูบ monster เราก็จะไม่เห็นปริมาณ damage ตรงจุดนี้ ในส่วนของโล่ของน้องโนเอลจะมีความหนาตามค่าพลังป้องกันของน้องเอง มีระยะเวลาคงอยู่บนสนาม 12 วินาที มี cooldown อยู่ที่ 24 วินาที และ skill ธาตุนี้ถึงแม้ว่ามันจะสร้างความเสียหายได้ แต่มันกลับไม่สามารถสร้างอนุธาตุได้ครับ ไม่เพียงแค่นั้นเมื่อน้องโนเอลทำการโจมตีปกติชาร์จโจมตีภายในโล่ของน้องเองย้ำนะครับว่าภายในโล่ของน้องเอง ถ้าเกิดเรามีโนเอล C0 ก็จะมีโอกาสวัดกันที่เลเวลพรสวรรค์10มีโอกาส heal ตัวละครทั้งทีม ซึ่งโอกาสที่ว่ามานี้เลเวล 10 จะอยู่ที่ 59%ส่วนปริมาณการ heal นั้นจะมีตัวคูณคิดตามค่าพลังป้องกันของน้องโนเอลครับ ฟังมาจนถึงจุดนี้เราจะได้รู้เลยว่าข้อเสียที่โนเอลมีรวมไปถึงเงื่อนไขต่างๆ มันมากองรวมกันอยู่ที่ skill ธาตุนี้เอง ไม่ว่าจะเป็น skill ธาตุที่ไม่สามารถสร้างอนุธาตุทำให้ตัวละครตัวนี้ต้องการตัวแบตเตอรี่ธาตุหินมากๆ แล้วต้องทำค่าฟื้นฟูพลังงานขั้นต่ำพูดโดยภาพรวม ไม่ว่าคุณจะมีอาวุธตระกูลฟาโวกี่ชิ้นก็ตาม หรือจะใส่แบตเตอรี่ธาตุหินไปกี่ตัวละครก็ตาม ผมจะขอพูดโดยภาพรวมคือทำค่าฟื้นฟูพลังงานขั้นต่ำอยู่ที่ 160 ครับมาในส่วนของโอกาสในการ heal ตรงจุดนี้แก้ง่ายๆครับปลด C1 คือจบเลย เงื่อนไขในการ heal เหมือนเดิมเพิ่มเติมคือต้องอยู่ในสภาวะ ulti ครับสุดท้ายการไม่สมส่วนกันระหว่างระยะเวลาคงอยู่ของโล่กับระยะเวลา cooldown สกิลธาตุระยะเวลาคงอยู่ 12 วิ cooldown 24 วิโคตรนานแต่ตรงจุดนี้เราสามารถกลบมันได้ด้วยพรสวรรค์ติดตัวปลดล็อกเลเวล 70 เมื่อการโจมตีปกติหรือชาร์จโจมตีของโนเอลถูกศัตรูทุก 4 ครั้งระยะเวลา cooldown ของสกิลธาตุนางจะลดลง 1 วินาทีเอฟเฟกต์นี้สามารถเกิดขึ้นได้ 1 ครั้งต่อ 0.1 วินาทีครับขอขยายตรงจุดนี้นิดนึงนะครับคำว่า 4 ครั้งนี้มันนับเป็นจำนวนครั้งถ้าศัตรูมีตัวเดียวเราก็โจมตี 4 ครั้งแต่ถ้าหากศัตรูมาพร้อมกัน 4 ตัวและเราเหวี่ยงดาบ 1 ครั้งไปถูกพวกมันทีเดียวพร้อมกันเอฟเฟกต์นี้จะลด cooldown ให้สกิลธาตุเรา 1 วินาทีเช่นกันครับทุกคนจะคิดว่าผมจะพูดแบบนี้ใช่หรือเปล่าครับแต่ไม่ใช่เลยครับการโจมตี monster เป็นกลุ่มในคราวเดียวกันมันจะนับเพียงแค่ 1 ครั้งเหมือนกับการโจมตี monster ตัวเดียวนั่นแหละครับซึ่งข้อมูลตรงจุดนี้มันมีระบุเอาไว้ในเว็บไซต์ Genshin Wikipedia และจากนั้นผมก็ลอง test ลองสังเกตดูปรากฏว่ามันค่อนข้างก้ำกึ่งอยู่ในบางครั้งเราตี monster โดน 3 ตัวในคราวเดียวกันหลังจากนั้นเรามาตี monster เพิ่มเติมอีก1ตัวมันก็ลดให้แต่ในบางครั้งเราตีโดน monster 4 ตัวในคราวเดียวกันปรากฏว่าผลของติดตัว 70 มันไม่ลดให้ครับเอาเป็นว่าข้อมูลเสริมตรงจุดนี้คุณฟังเผื่อๆไว้แล้วกันเรารู้เพียงว่าติดตัว 70 มันมีส่วนช่วยลด cooldown สกิลธาตุให้กับน้องก็เพียงพอแล้วครับลำดับต่อไปเราจะมาพูดถึงสกิล ulti เมื่อน้องโนเอลทำการกดสกิล ulti จะทำการเหวี่ยงดาบสร้างความเสียหายธาตุหินและในขณะเดียวกันดาบที่โนเอลถืออยู่จะถูกเพิ่มรัศมีการโจมตีให้สามารถโจมตีได้กว้างมากขึ้นพร้อมกับถูกเคลือบไปด้วยพลังแห่งธาตุหินที่ไม่สามารถซ้อนทับด้วยธาตุอื่นได้อย่างไม่หมดเพียงแค่นี้ในสภาวะ ulti นี้น้องโนเอลจะเปลี่ยนค่าพลังป้องกันของน้องที่น้องมีเปลี่ยนไปเป็นพลังโจมตีตามอัตราส่วนที่ระบุไว้ในพรสวรรค์ครับตรงจุดนี้นี่เลยครับที่ทำให้การปั้นโนเอลค่าพลังป้องกันมันเป็นสิ่งสำคัญยิ่งเราปั้นค่าพลังป้องกันไว้สูงนอกจากความหนาของโล่และปริมาณรักษามันจะมากขึ้นแล้วมันก็จะถูกแปลงเป็นพลังโจมตีได้มากขึ้นด้วยเช่นกันครับอีกหนึ่งข้อดีของสกิล ulti ของ mage สาวคนนี้ในสภาวะสกิล ulti นี้ต่อให้เราสลับตัวไปตัวไหนก็ตามถ้าเกิดระยะเวลาคงอยู่บนสนามมันยังไม่หมดลงสภาวะ ulti ของ mage สาวคนนี้มันก็จะไม่หายไปครับสกิลธาตุพ่วงติดตัว 70 ก็พูดไปแล้วสกิล ulti ก็พูดไปแล้วสุดท้ายเหลือแค่ติดตัว 40 พรสวรรค์ติดตัวปลดล็อกเลเวล 40 เมื่อน้องโนเอลอยู่แนวหลังของทีมมันก็คือตัวละครที่อยู่ในทีมเราแต่เราไม่ได้ควบคุมอยู่เมื่อตัวละครที่เราควบคุมอยู่มีพลังชีวิตต่ำกว่า 30% จะปรากฏโล่ของโนเอลออกมาซึ่งความหนาของโล่นี้จะเป็น
400%ของพลังป้องกันของน้องโนเอล มีระยะเวลาคงอยู่บนสนาม 20 วินาที เอฟเฟกต์ติดตัว 40 นี้เกิดขึ้นได้มากสุด 1 ครั้งต่อ 1 นาทีครับ ส่วนตัวผมมองว่าติดตัว 40 นี้มันดีนะ คือเราเป็นพวกเล่นเกมไม่เก่งไง เวลาเราสลับตัวบางครั้งมันผิดจังหวะไปหน่อย และการที่ทีมมันมีประกันป้องกันแบบนี้ มันก็ถือว่าลดความเสี่ยงการรีห้องใหม่หรือลดการกินไข่ดาวไป 1 ลูกครับ หัวข้อต่อไปแนวทางอัพพรสวรรค์สำหรับตัวละครตัวนี้เน้นกด skill ulti แล้วทำการโจมตีปกติหรือชาร์จโจมตี และการโจมตีปกติหรือชาร์จโจมตีภายใต้การป้องกันในโล่ของตัวเอง ก็ยังสามารถ heal ตัวละครทั้งทีมได้ สรุปก็คือไม่ว่าจะเป็นการโจมตีปกติ skill ธาตุหรือ skill ulti เราได้ใช้งานทั้งหมดให้เราเน้นอัพไปพร้อมๆกัน หรือจะเน้นอัพ skill ulti การโจมตีปกติและก็ skill ธาตุอัพไปตามลำดับที่ผมกล่าวมานี้มันก็ได้เช่นกันครับ มาอยู่กันในหัวข้ออธิบายกลุ่มดาวสีที่ 1 เปลี่ยนจากโอกาสเกิดการ heal กลายเป็น heal ได้ 100%ในเงื่อนไขการเกิดการ heal เหมือนเดิม เพิ่มเติมคือโนเอลต้องอยู่ในสภาวะ ulti มันก็คือโนเอลในสภาวะ ulti ทำการโจมตีปกติชาร์จโจมตีในโล่ของตัวเอง การ heal มันจะเกิดขึ้นแบบ 100%ครับสีที่ 2 ลดการใช้พลังกายในการชาร์จโจมตีของโนเอลลง 20%และเพิ่มความเสียหายจากการชาร์จโจมตีอีก 15%ครับสีที่ 3 เพิ่มเลเวล skill ธาตุอีก 3 เลเวลสีที่ 4 เมื่อโล่ของโนเอลสิ้นสุดระยะเวลาคงอยู่ หรือโดนตีจนแตกลง โล่จะระเบิดสร้างความเสียหายธาตุหินรอบตัว การระเบิดนี้จะมี damage คิดเป็น 400%ของพลังโจมตีโนเอลครับ ซึ่งคุณลองนึกดูนะครับ ถ้าเกิดโล่ของโนเอลมันไปสิ้นสุดลงหรือแตกลง ในช่วงที่โนเอลอยู่ในสภาวะ ulti เปลี่ยนพลังป้องกันเป็นพลังโจมตีพอดีสำหรับ damage ที่ออกมาจากเอฟเฟกต์นี้คือไม่น้อยเลยนะครับสีที่ 5 เพิ่มเลเวล skill ulti อีก 3 เลเวลสีที่ 6 ในสภาวะ ulti โนเอลจะได้รับพลังโจมตีเพิ่มขึ้นอีก 50%ของพลังป้องกัน นอกจากนี้ช่วงระยะเวลาคงอยู่ของ skill ulti นี้จะนานขึ้น 1 วิต่อการปราบศัตรูได้ 1 ตัว โดยที่การเพิ่มระยะเวลาคงอยู่นี้จะสูงสุดอยู่ที่ 10 วินาทีครับ เพราะ C6 มันมีเอฟเฟกต์เป็นแบบนี้ สภาวะ ulti เพิ่มพลังโจมตี 50%ของป้องกัน บวกกับมีโอกาสทำให้สภาวะ ulti มันอยู่ได้นานมากขึ้น นี่คือ Constellation คือกลุ่มดาวที่เติมเต็มโนเอลสาย damage ได้มากที่สุดจะปั้นโนเอลสาย damage ย้ำนะครับว่าสาย damage แนะนำให้มี 46 ก่อนนะครับ มาอยู่กันในส่วนของอาวุธแนะนำสำหรับอาวุธ 5 ดาว ดาบเรดฮอนประจำตัวของอีโตะเพราะอีโตะเป็นตัวละครดาบใหญ่ที่มีความสามารถในการแปลงค่าพลังป้องกันเป็นพลังโจมตีเหมือนกัน mechanic คล้ายคลึงกันขนาดนี้ประจำตัวของอีโตะมันก็เลยกลายเป็นประจำตัวของน้องเช่นกันครับ รองลงมาก็จะเป็นดาบหินที่เมื่อใส่โล่ปุ๊บ stack ที่เพิ่มพลังโจมตีจากเอฟเฟกต์ดาบจะถูกคูณ 2 ปั๊บแถมยังทำให้โล่ที่ผู้ใส่อยู่มันมีความหนามากขึ้น ปุ๊บปั๊บลงตัวขนาดนี้มีอยู่ใน ID ไม่มีตัวละครตัวไหนใส่ก็ใส่ให้โนเอลเถอะครับ ในส่วนของดาบใหญ่ไม่ตรงปกทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นดาบบูฟหรือดาบใหญ่สกายสองเล่มนี้ก็ใช้กับโนเอลได้ดีเช่นกัน โดยเฉพาะดาบใหญ่สกาย ถึงแม้จะให้ค่ารองเป็นฟื้นฟูพลังงาน คุณห้ามลืมนะครับ ตัวละครตัวนี้นางสร้างอนุธาตุเองไม่ได้ เราต้องไปพึ่งการสร้างอนุธาตุจากตัวละครตัวอื่น เลยต้องทำค่าฟื้นฟูพลังงานรองรับอนุธาตุที่ตัวอื่นสร้างให้ค่อนข้างสูงเลยครับ อีกอย่างนะครับเมื่อตัวละครที่ใส่ดาบใหญ่สกายกด skill ulti แล้วทำการโจมตีปกติหรือชาร์จโจมตีโดนศัตรู มันจะมีใบมีดแห่งลมสร้าง damage กายภาพแถมมาด้วยครับ ในส่วนของอาวุธแนะนำสี่ดาว ดาบคราฟไว้บลายคือดาบใหญ่สายฟรีที่ดีที่สุด ให้ค่ารองเป็นค่าพลังป้องกัน ซึ่งเป็นหนึ่งในค่าพลังที่สำคัญมากของโนเอล แถมยังมีเอฟเฟกต์เมื่อทำการโจมตีปกติหรือชาร์จโจมตีถูกศัตรูจะเพิ่มทั้งพลังโจมตีและพลังป้องกันแก่ผู้ใส่ ซึ่งทั้งพลังโจมตีและพลังป้องกันโนเอลใช้ได้ทั้งหมด ถือได้ว่าดาบใหญ่เล่มนี้เป็นประจำตัวสี่ดาวอีกเล่มหนึ่งเลยก็ว่าได้ครับ เฮ้ย ประจำตัวสี่ดาวอีกเล่มหนึ่งมันก็หมายถึงว่ามันจะมีเล่ม2ใช่แล้วครับ ประจำตัวสี่ดาวเล่มที่ 2 ผมยกให้เป็นดาบใหญ่ฟาโวนิสในด้าน damage นั้นประจำตัวเล่มนี้มันอยู่ที่กลางๆ มันสู้เล่มแรกไม่ได้ แต่ด้วยความ smooth ในการเล่นด้วยค่ารองที่เป็นค่าฟื้นฟูให้มา 60 กว่าๆพอดี แล้วจำได้หรือเปล่าครับว่าผมแนะนำปั้นน้องโนเอลทำค่าฟื้นฟูพลังงานอยู่ที่ 160 ตัวละครทุกตัวมันจะมีค่าฟื้นฟูพลังงานติดตัวอยู่ที่ 100%น้องโนเอลก็เช่นกันใส่ดาบเล่มนี้ก็ถึงค่าพลังงานขั้นต่ำเรียบร้อย เราไม่ต้องไปโฟกัสทำค่าฟื้นฟูพลังงานอีกต่อไป ซึ่งดาบเล่มนี้มันก็กลบจุดอ่อนทำให้น้องโนเอลสามารถสร้างอนุธาตุได้ แค่เพียงตีติด critical ก็รับอนุธาตุเม็ดใหญ่ไปเลย 3 เม็ดปอลออาวุธตระกูลฟาโบเอฟเฟกจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อผู้ใส่ยืนอยู่บนสนามด้วยเท่านั้น ซึ่งน้องโนเอลเราก็ยืนตีบนสนามอยู่แล้วปัญหาตรงจุดนี้คือมันไม่ใช่ปัญหาเลยครับ อย่างไรก็ตามดาบใหญ่ฟาโบมันเป็นอาวุธที่ด้าน damage มันอยู่ที่กลางๆถึงขั้นใช้ไม่ได้เลยด้วยซ้ำน้องโนเอลที่ใส่ดาบใหญ่ฟาโบจะมีแต่ความ smooth ไม่มี damage เท่าไหร่ ตรงจุดนี้แก้ไม่ยากครับหาจากภายนอกเติมเต็มจากทีมก็พอ น้องโนเอลดาบใหญ่ฟาโบทีมรองรับค่อนข้างดี จะมีทั้งความ smooth และปริมาณ damage ภาพรวมที่มากเพียงพอครับ อารมณ์ประมาณกด ulti ได้ชน ulti แถมยังเผื่อแผ่ไปถึงสมาชิกในทีมให้กด ulti ได้ชนด้วยเช่นกันครับ นอกเหนือจากนั้นถ้าเกิดคุณเป็นสายเติมดาบใหญ่ BP เล่มเก่าก็สามารถใช้ได้ดี หรือจะใช้เป็นดาบใหญ่เมลูซีนก็ดีแบล็คคลิปก็สามารถใช้ได้ อาวุธสี่ดาวรองรับน้องโนเอลมันมีค่อนข้างหลากหลาย เพราะการสร้าง damage ของโนเอลยังไงก็ยังมีตัวคูณคิดตามค่าพลังโจมตี ดาบใหญ่ที่มีค่ารองเป็นอัตรา cri ป้องกันพลังโจมตีความแรง cri รวมไปถึงฟื้นฟูพลังงาน ขอแค่มีเอฟเฟกต์ที่เกี่ยวข้องกับการโจมตีปกติหรือชาร์จโจมตี หรือมีเอฟเฟกต์ที่เกี่ยวข้องกับการเพิ่มพลังให้แก่ค่ารองที่เคยกล่าวมาแล้วนี้ ดาบใหญ่เล่มนั้นก็อาจจะเป็นดาบใหญ่ที่สามารถใส่ให้กับโนเอลได้อย่างมีประสิทธิภาพเช่นกันครับ มาในส่วนของเซต artifact แนะนำอยากปั้นโนเอลสาย damage หลักใส่เซต artifact ครบเซต4ชิ้นอย่างไรดี 4 ชิ้น 3 ดาว ผมแนะนำเป็นเซตนี้ ส่วนของ 4 ดาวนั้นจะใส่เซตนี้ต่อเลยก็ได้ หรือจะใส่แบบ 5 ดาวไปเลยก็ได้ มาในส่วนของเซต artifact 5 ดาว ผมแนะนำใส่ได้ 3 เซตด้วยกัน artifact เซตแรกคือเซตประจำตัว4 Heart นี่ถือได้ว่าเป็นเซต artifact ที่ดีที่สุดของตัวละคร damage หลักธาตุหินที่มีการเล่นกับค่าพลังป้องกัน หรือตัวละครสาย support ธาตุหินที่ต้องการค่าพลังป้องกันสูงๆ ใส่4 Heart มันคือตอบโจทย์ที่สุด แต่ถ้าเกิดในทีมที่โนเอลอยู่มีน้องฟูรินะประกอบอยู่ด้วย เราไปเอาอัตรา cri ฟรีๆจาก4 Hunter ก็ได้ครับ หรือถ้าเกิดใครจะไปใส่เซต4ชิ้น Gladiator ก็ได้เช่นกัน แต่ถ้าเกิดใส่เซตนั้นคุณจะชาร์จโจมตีไม่ได้ คุณต้องโจมตีปกติอย่างเดียว ไม่เช่นนั้นเราจะใช้งานเอฟเฟกต์4ชิ้นของ4 Gladiator ไม่ได้ครับ มาในส่วนของการใส่เซตแบบผสม ก็ถือได้ว่าใส่ได้หลากหลายไม่ว่าจะเป็น2 Heart บวก2 Hunter 2 Hunter บวก 15%โบนัสความเสียหายหิน หรือจะเป็น2 Heart บวก 15%โบนัสความเสียหายหินก็ได้เช่นกันครับ มาในส่วนของออฟหลัก artifact แนะนำหมวกให้ใส่เป็นอัตรา cri หรือความแรง cri ถ้วยโบนัสความเสียหายธาตุหิน นาฬิกาป้องกันหรือฟื้นฟูพลังงาน ตรงจุดนี้ถ้าเกิดฟื้นฟูมีเพียงพอแล้ว ให้ใส่เป็นนาฬิกาป้องกันนะครับสำหรับขนนกกระดอกไม้รวมไปถึง artifact ชิ้นอื่นที่สามารถเลือกออฟหลักได้ ให้หาออฟรองเป็นฟื้นฟูพลังงานอัตรา cri ความแรง cri แล้วก็พลังป้องกันนะครับ สำหรับน้องโนเอลของผมที่ปรากฏอยู่ในคลิปนั้น มีพลังโจมตีอยู่ที่ 1020 พลังป้องกัน 1,931 มีค่าชำนาญธาตุเป็น0อัตรา cri 44 ความแรง cri 179 ฟื้นฟูพลังงานอยู่ที่ 166 มีโบนัสความเสียหายหิน 46.6%ครับ อาวุธที่ผมเลือกใช้เป็นดาบใหญ่ฟาโบนิสเซต artifact ในทีมมีน้องฟูรินะ ผมเลยใส่เป็น4 Hunter ครับ แน่นอนครับว่าผมเป็นผู้เล่นเก่า ผมเลยมีโนเอลอยู่ที่ C6 ส่วนการลงทุนพรสวรรค์นั้นก็ดังตามที่เห็นเลยครับ หัวข้อสุดท้ายปั้นโนเอลเสร็จแล้วจะจัดทีมให้นางจัดทีมให้น้องอย่างไรดี อย่างไรก็ตามผมแนะนำให้คุณเล่นสั่งพ้องธาตุหินนะครับเพราะเอฟเฟกต์สั่งพ้องธาตุหินในสายตาผมมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างโกงมีทั้งการเพิ่มประสิทธิภาพโล่ป้องกัน ตัวละครที่อยู่ในโล่จะสร้างความเสียหายได้มากยิ่งขึ้น และที่สำคัญเมื่อตัวละครอยู่ในโล่สร้างความเสียหายแก่ศัตรู ศัตรูตัวนั้นจะถูกลดต้านทานธาตุหิน 20%เป็นระยะเวลา 15 วินาทีด้วยครับ อีกหนึ่งเหตุผลนั้นก็คือน้องโนเอลเป็นตัวละครที่ไม่สามารถสร้างอนุธาตุได้ ถึงแม้จะสร้างได้ด้วยความสามารถของดาบฟาโวนิสแต่คุณก็ควรมีตัวแบตเตอรี่ธาตุหินสักตัวหนึ่งคอย support น้องกันเผื่อไว้ก่อนครับ พูดง่ายๆนะครับ เล่นน้องโนเอลเราหนีสั่งพ้องธาตุหินไม่พ้น และส่วนตัวนะครับ ทีมที่น้องโนเอลอยู่ต้องมีตัวละคร support เฉพาะทางธาตุหินที่เน้นใช้ประโยชน์จากพลังป้องกันอย่างน้องโกโรอยู่ด้วย และเมื่อมีน้องโกโร อย่างไรคุณก็ต้องใส่ธาตุหินเพิ่มไปอีกหนึ่งตัวละคร เพื่อเอา buff จากน้องโกโรให้ได้สูงสุด ส่วนอีกหนึ่งตัวละครที่เหลือนั้น ผมแนะนำเป็นตัว damage นอกสนามยกตัวอย่างเช่น นายน้อยซิงชิวนายหญิงเย่หลานฟิตหรือจะเป็นน้องฟูรินะที่มีทั้ง buff และ damage นอกสนาม น้องโนเอลมีความสามารถในการ heal ทั้งทีมอยู่แล้ว ได้ buff จากน้องฟูรินะไปอีกมันจึงเป็นอะไรที่ลงตัว ปริมาณ damage ที่น้องทำได้มันเพิ่มขึ้นอยู่ในเกณฑ์น่าพอใจแน่นอน ถึงแม้ว่าเราจะเอาน้องโนเอลไปใส่ดาบใหญ่ฟาโบนิสก็ตามครับ แล้วถ้าเกิดไม่มีโกโร่จะจัดทีมโนเอลอย่างไรดี ก็จัดแบบปกติได้เลยครับ ใส่โนเอลและธาตุหินอีกหนึ่งตัวก็พอ ส่วนอีก 2 ตัวที่เหลือก็จะเป็นตัวละคร damage นอกสนาม หรือตัวละครสาย support ก็ได้ เพราะน้องโนเอลมันเป็นตัวละครที่มีทั้ง damage ทั้งการใส่โล่และการ heal อยู่ในตัวละครเดียวกัน การจัดทีมแบบไม่พึ่ง buff โกโร่มันเลยค่อนข้างยืดหยุ่นครับ เป็นยังไงบ้างครับกับน้องโนเอลขอพูดตามตรงเลยนะครับว่าผมเองอัดคลิปนี้อยู่หลายวันพูดกันน้ำลายแตกเลยก็ว่าได้ ส่วนตัวผมมองว่าตัวละครตัวนี้ยังไม่ตกเทรนด์ยังไม่ตกยุคนะ แต่อย่างน้อยๆ คุณต้องมี buff โกโร่และจะดีมากๆ ถ้าเกิดมีน้องฟูรินะติดไปด้วยครับ ทุกคนล่ะครับมีความคิดเห็นเกี่ยวกับ mage สาวคนนี้อย่างไรบ้าง สามารถเข้ามาแชร์ประสบการณ์กันได้เลยนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งคลิปนี้เป็นเพียงแค่หนึ่งแนวทางเท่านั้น ผมอาจจะพูดเร็วไปบ้างพูดผิดพูดถูกพูดเพี้ยนไปบ้างก็ต้องขออภัยไว้นะคลิปนี้ด้วยนะครับ
ปัจจุบันช่องตำรากอลิล่าของเรามีระบบสมาชิกแล้วนะครับสำหรับใครอยากจะสนับสนุนช่องของเรานี่เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่คุณสามารถทำได้ หรือว่าจะใช้ช่องทางปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณก็ได้เช่นกัน
แต่เพียงแค่คุณดูคลิปนี้กดไลค์คลิปนี้กด Subscribe ช่องนี้มันก็ทำให้ผมสุขใจมากมายแล้วครับ อย่าลืมนะครับคิดจะเติมเกมคิดถึงร้าน Richman Shop ขอขอบคุณที่รับชมแล้วเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ